จะดีไหมครับ ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วได้กินผลของมัน ซึ่งผลของมันเนี่ยมีธาตุเหล็กและวิตามินซีสูง ช่วยชะลอวัย ลดริ้วรอย และยังช่วยรักษาโรคได้อีกหลายโรคเลยนะครับ ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ แต่วันนี้จะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งต้นนี้มีลักษณะต้นคล้ายกันกับมะม่วงหาวมะนาวโห่ของไทยเลยตั้งชื่อกันแบบนี้ จริงๆแล้วเนี่ยต้นกำเนิดมันอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ ผลจะใหญ่กว่าและตอนเริ่มต้นผลจะมีสีเขียว เมื่อผลสุกจะเป็นสีแดงกลมรสชาติหวานไม่ฝาด ปลูกง่ายแค่ใส่ปุ๋ยเดือนละครั้งแล้วก็เอาไปตากแดด ชอบแดดจัดๆ ปลูกดีๆ มีผลออกเต็มต้นกินกันไม่ทันเลยสำหรับวิธีรับประทานก็ทานง่ายๆนะครับ เอามาล้างน้ำแล้วก็กินกันได้เลย บางบ้านเอามาปั่นน้ำก็ต้องเอาเม็ดใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้เลยครับ บางบ้านเอามาปั่นน้ำก็ต้องเอาเม็ดออก เอายางออกก่อนเรามาต่อกันที่สรรพคุณนะครับ นอกจากจะชะลอวัยแล้วก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วย มีส่วนลดความอ้วน ช่วยขยายหลอดเลือด ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันโรคมะเร็ง ผลเนี่ยมีธาตุเหล็ก ช่วยโรคเบาหวาน ช่วยโรคโลหิตจาง รักษาโรคปอด รักษาถุงลมโป่งพองจากการสูบบุหรี่ รักษาโรคไต รักษาโรคเก๊าท์บรรเทาอาการตับแข็งได้ สรรพคุณเยอะจังเลยครับ เห็นทีว่าจะต้องเอามาปลูกบ้างแล้ว บางที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นอัมพวา ก็เห็นว่ามีการนำมาบรรจุขวดเป็นน้ำสมุนไพรขายกัน แต่การปลูกต้นนี้นะครับ ต้องระวังนิดหนึ่ง เพราะว่าลำต้นมีหนามแหลมคม แล้วก็แข็งด้วย จึงไม่ค่อยแนะนำให้ปลูกในบ้านโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กๆสำหรับการขยายพันธุ์ทำด้วยโดยการเพาะเมล็ดปักชำตอนกิ่งทาบกิ่ง ชอบแดดจัดๆรดน้ำวันเว้นวันก็ได้ ปกติลูกก็จะออกช่วงปลายมีนาคม แต่ว่าถ้าท่านไหนคิดว่าจะไม่ปลูกเอง หรือว่าหาหน่อลำบาก ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ในใต้คลิป เดี๋ยวผมจะแนะนำสถานที่ที่จะซื้อได้ในราคาที่ไม่แพง แล้วก็ลองหาซื้อกันดูนะครับ แล้วก็ลองปลูกแล้วเอามาโชว์กันในคอมเมนต์กันนะครับ การปลูกต้นไม้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีสำหรับผู้ที่มีเวลาว่างนะฮะ นอกจากจะดูแลสุขภาพตัวเองแล้ว ถ้าเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็จะได้สูดอากาศที่ดี คนในบ้านก็ได้เห็นของสวยงาม ซึ่งคือต้นไม้นี่แหละ แล้วก็อยู่แล้วอารมณ์ดี ยิ่งเป็นต้นไม้ที่มีชื่อมงคลยิ่งแล้ว ก็จะยิ่งทำให้คนในบ้านรู้สึกดียิ่งขึ้น ต้นไม้ที่มีชื่อมงคลก็จะมีสตอรี่แล้วก็มีเรื่องให้เราเล่าสู่กันฟังในครอบครัวนะครับ ก่อนจากกัน รบกวนทุกท่านถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ